โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปมัดรวมไปเลยนะครับ อันนี้ส่งงานพร้อมกันทีเดียวนะครับ ทั้งหมด 5ใบ นะครับ อันนี้เริ่มจากเจ้านี้กันเลยก็คือ API นะครับ อันนี้ซ่อมก็คือกล่องมันไม่ติด ไฟไม่เข้ากล่อง อ่ะ ลองเสียบนะครับ แล้วก็สตาร์ทให้ดู แหม รีวิวเหมือนเดิมนะครับ เป็นไง ที่ยึดท่อผมสวยไหม <laughs> โอเคนะครับ สตาร์ทให้ดูเลย นะครับ ต่อไปเลย อันนี้แล้วกันเนาะ อันนี้เหมือนกันครับ กล่องไม่ติด โอเค ปั๊มติ๊กดังนะครับ สตาร์ท สำหรับอันนี้นะครับ คือกล่องมันไม่ติด โอเค ไฟช็อตเข้ากล่องนะครับสำหรับใบนี้ อันนี้อีกใบหนึ่ง อันนี้คือปั๊มติ๊กมันหัวฉีดเป็นค้าง อันนี้เปลี่ยน IC แล้วนะครับ ซ่อมแล้วก็ไม่หาย น่าจะเป็นกับลายวงจรแล้วแหละเนาะ อันนี้อีกใบหนึ่ง อันนี้ซ่อมได้ติดปกตินะครับ ไฟไม่เข้ากล่อง เหมือนเดิมนะครับ โอเค ลองดู คลิปนี้จะมัดรวมไปเลยเนาะทั้งหมด 3 เจ้า วันนี้ส่งงานพร้อมกันเลยทีเดียว 3 เจ้านะครับ อันนี้กล่องก็เขียนข้างหลังมาว่า remap นะครับ remap มาด้วย โอเคนะครับ โอเค ดับ สตาร์ทใหม่ ไม่ออก นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ส่งกลับให้ทั้งหมด 3 เจ้า 3 กล่อง อันนี้สำหรับ 2 เจ้านี้นะครับ มีมาเจ้าละ 2 กล่อง แต่ว่าซ่อมได้ก็เจ้าละกล่อง อันนี้คือไฟไม่ออก นะครับ ไฟไม่ออก แต่ว่าลองแก้ปัญหาแล้วก็ไม่กลับนะครับ โอเค นะครับ แก้ปัญหาแล้วมันไม่มา โอเคนะครับ มัดรวมครับ 3 เจ้า เดี๋ยวถ้าใครสนใจอยากจะส่งมาทำยังไงก็ ส่งมาได้ครับ แชทเข้ามาที่เพจ โอเคนะครับ ไปครับ